ขียวสิบตัว แล้วก็สีม่วงอีกสิบตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ มีอยู่ประมาณสิบตัว ตรงสีขาวๆเนี่ยคือวิธีการเล่นของอุปกรณ์แต่ละตัวนะคะ เพิ่งลงใหม่หมดเลยนะคะ อุปกรณ์ออกกำลังกายนะคะ มีมากมายหลาย ชนิดเลยนะคะ ดาก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆก็เล่นเป็นบางตัวนะคะ เพราะบางตัวนะคะ อ่าพาออกกำลังกายด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันพุธนะ จะมีเป็นบางวันนะ ไม่ได้มีทุกวันนะคะ ทุกคน แต่อุปกรณ์ออกกำลังกายเนี่ยก็สามารถมาว่าเพิ่งลงใหม่เดี๋ยวนี้อุปกรณ์แต่ละตัวจะมี อ่าขั้นตอนการเล่นต่างๆ แนะนำไว้ที่อุปกรณ์นั้นๆด้วยนะคะ นี่เราเป็นที่ใช้กับอุปกรณ์แต่ละตัวได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลานแอโรบิกของหมู่บ้านนะ ใครอยากสนุกสนานช่วงเย็นๆก็มาพบเจอกันนะคะ ก็จะมีผู้นำอันไหนเราเล่นไม่เป็นเราก็ต้องดูไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ไว้ถามผู้เชี่ยวชาญเนาะสำหรับดาก็เล่นเป็นบางตัวนะคะ เพราะว่าบางตัวก็เล่นไม่เป็นก็ไม่กล้าเล่นนะคะ ทุกคน แต่ก็นะคะะพาออกกำลังกายด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันพุธนะ จะมีเป็นบางวันนะ ไม่ได้มีทุกวันนะคะ ทุกคน แต่อุปกรณ์ออกกำลังกายเนี่ยก็สามารถมาไม่ได้ยากอะไรนะคะ ทุกคนสามารถเล่นได้เป็นกลางๆ แล้วก็จะมีวิธีการเล่นบอกไว้ที่อุปกรณ์ต่างๆ แต่ละตัวจะมีวิธีการเล่นบอกให้เราด้วยนะคะ หาโค้ชมาแนะนำอะไรพวกนี้เนาะ ก็จะมีอุปกรณ์แนะนำมาให้ด้วยนะ แต่ว่าวิธีการอย่างถูกขั้นตอนเดี๋ยวนี้เขาก็ search ดูใน Google กันได้แล้วนะทุกคน ส่วนม่วงนะคะเพื่อนๆ นะคะ สีม่วงนะ ก็มีลักษณะแตกต่างกันไปเนาะ อ่าท่านใดอยากออกกำลังกายส่วนไหนเขาก็จะรู้ของเขา เขาก็จะสามารถที่จะนำมาหาโค้ชมาแนะนำอะไรพวกนี้เนาะ ก็จะมีอุปกรณ์แนะนำมาให้ด้วยนะ แต่ว่าวิธีการอย่างถูกขั้นตอนเดี๋ยวนี้เขาก็ search ดูใน Google กันได้แล้วนะทุกคน ส่วนเทคนิคการขายของเขาเนาะเขามี วิธีการบอกสอนด้วยไม่จำเป็นต้องมาหาสตันให้หรือว่าหา ผู้เชี่ยวชาญมาประกบหรือใช้กับอุปกรณ์แต่ละตัวได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลานแอโรบิกของหมู่บ้านนะ ใครอยากสนุกสนานช่วงเย็นๆก็มาพบเจอกันนะคะ ก็จะมีผู้นำนะคะะพาออกกำลังกายด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันพุธนะ จะมีเป็นบางวันนะ ไม่ได้มีทุกวันนะคะ ทุกคน แต่อุปกรณ์ออกกำลังกายเนี่ยก็สามารถมาใช้กับอุปกรณ์แต่ละตัวได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลานแอโรบิกของหมู่บ้านนะ ใครอยากสนุกสนานช่วงเย็นๆก็มาพบเจอกันนะคะ ก็จะมีผู้นำเทคนิคการขายของเขาเนาะเขามี วิธีการบอกสอนด้วยไม่จำเป็นต้องมาหาสตันให้หรือว่าหาผู้เชี่ยวชาญมาประกบหรือม่วงนะคะเพื่อนๆ นะคะ สีม่วงนะก็มีลักษณะแตกต่างกันไปเนาะ อ่าท่านใดอยากออกกำลังกายส่วนไหนเขาก็จะรู้ของเขาเขาก็จะสามารถที่จะนำมาไม่ได้ยากอะไรนะคะ ทุกคนสามารถเล่นได้เป็นกลางๆ แล้วก็จะมีวิธีการเล่นบอกไว้ที่อุปกรณ์ต่างๆ แต่ละตัวจะมีวิธีการเล่นบอกให้เราด้วยนะคะนะคะอ่าพาออกกำลังกายด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันพุธนะ จะมีเป็นบางวันนะ ไม่ได้มีทุกวันนะคะ ทุกคน แต่อุปกรณ์ออกกำลังกายเนี่ยก็สามารถมาเขียวสิบตัวแล้วก็สีม่วงอีกสิบตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ มีอยู่ประมาณสิบตัว ตรงสีขาวๆเนี่ยคือวิธีการเล่นของอุปกรณ์แต่ละตัวนะคะ ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ทุกคนสามารถเล่นได้เป็นกลางๆ แล้วก็จะมีวิธีการเล่นบอกไว้ที่อุปกรณ์ต่างๆ แต่ละตัวจะมีวิธีการเล่นบอกให้เราด้วยนะคะ หรือว่าตากเหงื่อหรือว่าให้ครอบครัวนั่งรอนะคะนะคะใหญ่ก็วิธีการเล่น ก็จะไป search ดูกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสี อุปกรณ์ออกกำลังกายก็จะมีทั้งสีเขียวนะคะ แล้วก็สีม่วงนะคะ ก็มีอย่างละสิบตัวนะ แตกต่างกันไปนะคะ ก็ถ้ามากันหลายๆก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะคะ แล้วก็รอบๆบริเวณสถานที่ออกกำลังกายตรงนี้ก็จะมีที่พักนะคะ หมายถึงว่าที่นั่งพักผ่อนนะสำหรับพักเหนื่อยกำลังกายมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ เราไปชมกันเลยจ้า ค่ะ นี่ค่ะสวนสุขภาพของหมู่บ้านเรานะคะ ทุกคนนะคะเราก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะคะ แล้วก็รอบๆบริเวณสถานที่ออกกำลังกายตรงนี้ก็จะมีที่พักนะคะ หมายถึงว่าที่นั่งพักผ่อนนะสำหรับพักเหนื่อยม่วงนะคะ เพื่อนๆนะคะ สีม่วงนะก็มีลักษณะแตกต่างกันไปเนาะ อ่าท่านใดอยากออกกำลังกายส่วนไหนเขาก็จะรู้ของเขาเขาก็จะสามารถที่จะนำมากายมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆ เราไปชมกันเลยจ้า ค่ะ นี่ค่ะสวนสุขภาพของหมู่บ้านเรานะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆอีกมุมหนึ่งเนาะมีอย่างละสิบตัวเนี่ยเพื่อนๆสีใหญ่ก็วิธีการเล่น ก็จะไป search ดูกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นสี นี่นะคะเพื่อนๆอีกมุมหนึ่งเนาะมีอย่างละสิบตัวเนี่ยเพื่อนๆสีใหญ่ก็วิธีการเล่น ก็จะไป search ดูกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นสีกายมากมายเลยนะคะเพื่อนๆเราไปชมกันเลยจ้า ค่ะ นี่ค่ะสวนสุขภาพของหมู่บ้านเรานะคะ ทุกคนนะคะใช้กระปุกกรแต่ละตัวได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นลานแอโรบิกของหมู่บ้านนะ ใครอยากสนุกสนานช่วงเย็นๆก็มาพบเจอกันนะคะก็จะมีผู้นำก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะคะ แล้วก็รอบๆบริเวณสถานที่ออกกำลังกายตรงนี้ก็จะมีที่พักนะคะหมายถึงว่าที่นั่งพักผ่อนนะสำหรับพักเหนื่อยอันไหนเราเล่นไม่เป็นเราก็ต้องดูไว้ก่อนนะคะแล้วก็ไว้ถามผู้เชี่ยวชาญเนาะสำหรับดาก็เล่นเป็นบางตัวนะคะเพราะว่าบางตัวก็เล่นไม่เป็นก็ไม่กล้าเล่นนะคะทุกคนแต่ก็เพราะเพิ่งลงใหม่เดี๋ยวนี้อุปกรณ์แต่ละตัวจะมี อ่าขั้นตอนการเล่นต่างๆแนะนำไว้ที่อุปกรณ์นั้นๆด้วยนะคะ นี่เราเป็นเพิ่งลงใหม่หมดเลยนะคะอุปกรณ์ออกกำลังกายนะคะมีมากมายหลาย ชนิดเลยนะคะดาก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะเพื่อนๆก็เล่นเป็นบางตัวนะคะเพราะบางตัว สวัสดีค่ะจากเพจดาไทยท้องนะคะวันนี้จะพาเพื่อนๆไปดู สวนสุขภาพของหมู่บ้านกันค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์ออกกำลังกายก็วิธีการเล่น ก็จะไป search ดูกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะคะเพื่อนๆนะคะสีม่วงนะก็มีลักษณะแตกต่างกันไปเนาะ อ่าท่านใดอยากออกกำลังกายส่วนไหนเขาก็จะรู้ของเขาเขาก็จะสามารถที่จะนำมา นี่นะคะเพื่อนๆอีกมุมหนึ่งเนาะมีอย่างละสิบตัวเนี่ยเพื่อนๆสีเขียวก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะคะ แล้วก็รอบๆบริเวณสถานที่ออกกำลังกายตรงนี้ก็จะมีที่พักนะคะหมายถึงว่าที่นั่งพักผ่อนนะสำหรับพักเหนื่อย อุปกรณ์ออกกำลังกายก็จะมีทั้งสีเขียวนะคะแล้วก็สีม่วงนะคะก็มีอย่างละสิบตัวนะแตกต่างกันไปนะคะ ก็ถ้ามากันหลายๆใจก็วิธีการเล่น ก็จะไป search ดูกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นสีหรือว่าตากเหงื่อหรือว่าให้ครอบครัวนั่งรอนะคะนะคะใหญ่ก็วิธีการเล่น ก็จะไป search ดูกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นสีมันกายมากมายเลยนะคะเพื่อนๆเราไปชมกันเลยจ้า ค่ะนี่ค่ะสวนสุขภาพของหมู่บ้านเรานะคะทุกคนนะคะ อุปกรณ์ออกกำลังกายก็จะมีทั้งสีเขียวนะคะแล้วก็สีม่วงนะคะก็มีอย่างละสิบตัวนะแตกต่างกันไปนะคะ ก็ถ้ามากันหลายๆนี่นะคะเพื่อนๆอีกมุมหนึ่งเนาะมีอย่างละสิบตัวเนี่ยเพื่อนๆสีเขียวก็วิธีการเล่น ก็จะไป search ดูกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นสีเพิ่งลงใหม่หมดเลยนะคะอุปกรณ์ออกกำลังกายนะคะมีมากมายหลาย ชนิดเลยนะคะดาก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะเพื่อนๆก็เล่นเป็นบางตัวนะคะเพราะบางตัวก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะคะ แล้วก็รอบๆบริเวณสถานที่ออกกำลังกายตรงนี้ก็จะมีที่พักนะคะหมายถึงว่าที่นั่งพักผ่อนนะสำหรับพักเหนื่อยเพราะเพิ่งลงใหม่เดี๋ยวนี้อุปกรณ์แต่ละตัวจะมี อ่าขั้นตอนการเล่นต่างๆแนะนำไว้ที่อุปกรณ์นั้นๆด้วยนะคะ นี่เราเป็นเขียวสิบตัวแล้วก็สีม่วงอีกสิบตัวนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะมีอยู่ประมาณสิบตัวตรงสีขาวๆเนี่ยคือวิธีการเล่นของอุปกรณ์แต่ละตัวนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆอีกมุมนึงเนาะ มีอย่างละสิบตัวเนี่ยเพื่อนๆสีไม่ได้ยากอะไรนะคะทุกคนสามารถเล่นได้เป็นกลางๆแล้วก็จะมีวิธีการเล่นบอกไว้ที่อุปกรณ์ต่างๆแต่ละตัวจะมีวิธีการเล่นบอกให้เราด้วยนะคะก็วิธีการเล่น ก็จะไป search ดูกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นสีใหญ่ก็วิธีการเล่น ก็จะไป search ดูกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นสีมา แวะออกกำลังกายกันได้ทุกคนนะคะของหมู่บ้านชลเทพนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านนะคะที่เพิ่งลงใหม่หมดเลยนะคะอุปกรณ์ออกกำลังกายนะคะมีมากมายหลาย ชนิดเลยนะคะดาก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะเพื่อนๆก็เล่นเป็นบางตัวนะคะเพราะบางตัวเขียวสิบตัวแล้วก็สีม่วงอีกสิบตัวนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะมีอยู่ประมาณสิบตัวตรงสีขาวๆเนี่ยคือวิธีการเล่นของอุปกรณ์แต่ละตัวนะคะเพราะ เพิ่งลงใหม่เดี๋ยวนี้อุปกรณ์แต่ละตัวจะมี อ่าขั้นตอนการเล่นต่างๆแนะนำไว้ที่อุปกรณ์นั้นๆด้วยนะคะ นี่เราเป็น อุปกรณ์ออกกำลังกายก็จะมีทั้งสีเขียวนะคะ แล้วก็สีม่วงนะคะ ก็มีอย่างละสิบตัวนะ แตกต่างกันไปนะคะ ก็ถ้ามากันหลายๆม่วงนะคะ เพื่อนๆนะคะ สีม่วงนะ ก็มีลักษณะแตกต่างกันไปเนาะ อ่า ท่านใดอยากออกกำลังกายส่วนไหนเขาก็จะรู้ของเขา เขาก็จะสามารถที่จะนำมาเพิ่งลงใหม่หมดเลยนะคะ อุปกรณ์ออกกำลังกายนะคะ มีมากมายหลาย ชนิดเลยนะคะ ดาก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆก็เล่นเป็นบางตัวนะคะ เพราะบางตัว อุปกรณ์ออกกำลังกายก็จะมีทั้งสีเขียวนะคะ แล้วก็สีม่วงนะคะ ก็มีอย่างละสิบตัวนะ แตกต่างกันไปนะคะ ก็ถ้ามากันหลายๆ อุปกรณ์ออกกำลังกายก็จะมีทั้งสีเขียวนะคะ แล้วก็สีม่วงนะคะ ก็มีอย่างละสิบตัวนะ แตกต่างกันไปนะคะ ก็ถ้ามากันหลายๆ